ริมรีอาเรียกว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า ครับผม
นะครับท่ามกลางแสงจันทร์
ครับ
ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็คุณนายเนี่ยเขา
มาขอนแก่นก็ยังตามมาอีก
คุณนายเขาบอกอย่างนี้บอกว่าอ่าทุกคนครับช่วงตรุษจีนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันเป็นช่วงที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายเขาก็มีครูอาจารย์นะครับเป็นแสบอกว่าต้องไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไปรับพลัง
อ๋อ อืม ใช่ใช่ใช่
ให้พาคนสำคัญและคนที่คุณหวังดีไปล่องแล้วคุณนายก็โทรหาผอทันที
อืม ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ชวนผอดูดิผมมาเล่าความลับนะเนี่ย
ใช่ อ่า
แล้วบอกผอไปล่องเรือด้วยกัน แล้วผอก็รีบมา
ครับผม ครับ
วันนั้นแว้นมอเตอร์ไซค์กันเลยนะ
อืม ใช่แว้นมอไซค์ครับแว้นมอไซค์ครับ
พอพี่อเล็กอะขับรถ ก็เลยบอกคุณนายผอเดี๋ยวเราไม่ทันลงรถเดี๋ยวนี้
ครับ อ่า
คุณนายรีบไปขึ้นรถมอไซค์
ครับ
ผอก็ไปลื่นรถมอไซค์ด้วยทุกคน
ใช่ครับ อ่า
เขาขึ้นรถมอไซค์ไปด้วยกัน เขาล่องเรือด้วยกันเขาทำทุกอย่างด้วยกัน แล้ววันเนี้ยเขาจะมาใน
อะไรทุก
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทุกอย่างด้วยกัน
อะไรทุกอย่าง ไปทานข้าวด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผอไม่ได้คิดอะไรนะ
ไปทานข้าวด้วยกัน
ทุกคนคิดว่าผอกับคุณนายเขาทำทุกอย่างด้วยกันเขาเป็นอะไรกันบ้าง
ครับ อืม ไปล่องเรือไปทานข้าว
ล่องเรือด้วยกัน
ครับผม
ทานข้าวด้วยกัน
ครับ
วันนั้นก็ไปวัดอรุณก็ไหว้วัดอรุณด้วยกัน
ครับผม
พอรู้ไหมว่าวัดอรุณเนี่ยคือพระปรางวัดอรุณมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าเขาจะมีความเชื่อ
อ่า อืม ครับ
นะครับเป็นเทวสถานว่าด้านบนเนี่ยเทวดานะครับมี
อ๋อครับผม
พระศิวะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ได้มาถ่ายรูปที่วัดอรุณ
อืม
ล่องเรือวัดอรุณแล้วไหว้วัดอรุณสองคนนั้นจะเคียงคู่กัน
ครับผม อ๋อ
เออ เออ เอาละทุกคนครับตอนนี้กี่เด้อคนที่เขาจะมาเคียงคู่กันทุกคนครับเพื่อผอได้ไหมผอทำทุกอย่างเลยจัดไปวันนี้ผอเป็นทุกอย่างคุณแล้วรักผู้ชายคนนี้กดโสมยูริในราคา
ครับ เก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลยครับเก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลยครับผม
เอ อ ผอหน่อยบอกว่าถ้าอยากให้เจอคุณนายวันนี้ให้กดตะกร้าตอนนี้กี่เดอร์ครับทีมงานครับ
พอแล้ว ครับ
เดี๋ยวทำเลยนะตอนนี้
อ่าเดี๋ยวทำนะครับ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
อาจจะอาจจะตาลอยมองเพราะว่ามองมองจอนะครับไม่ได้มองตรงนี้นะครับเพราะว่าอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ
วาย
ว้าย
เอาจริงๆเหรอ
สองร้อยแล้วครับ
ไหนนะหันมาดูหน่อยแค่อยากมาให้เจอ
สองร้อยแล้วนะครับ
สองร้อยเจอแล้ว
สองร้อยแล้ว ไม่ต้องอะไรแล้ว
อ่ามา
ทีนี้
สองช่องได้มาดังนั้นวันนี้
อ่า เราต้องเจอคุณนายแล้ว
อุ้ยผมต้องเสียสละที่นั่งตรงนี้แล้วไปยืนหลัง ผมขอไปอยู่เบื้องหลังในความรักของเขา
อ๋อ
คุณนายผอนี้ครับเขาทุกคนเฮใครอยากเจนคุณนายผอเม้นสองมาหน่อย
อ่า
ขอคู่เพราะเขาจะมานั่งคู่แหละ
อ่า เย่มาแล้ว เย่มาแล้ว
นะครับทุกคนขอเลขสองและเขาจะมาพร้อมกับแบรนด์สมยูริกับโปรโมชั่นพิเศษดังนั้นตอนนี้สมยูริขออนุญาตปรับเป็นราคา
โอ้เลขสอง
สามร้อยเก้าสิบหกบาทจ้า
ดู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  ดูสองไล่อ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทันเลย โอ้โห
นิกกี้ดูดิ มาดูเม้นสอง้นี่
โอ อยากเจอแล้ว
เขาเขามีความต้องการทางคุณนายสอสูงมากคุณนายผออย่าโผล่ระยะหลามา
แบบ ไม่ไม่อ่านไม่อ่านชื่อไม่ทันเลยนะครับอ่านชื่อไม่ทันเลย
รักษาความปลอด แล้วเมื่อกี้พอบอกปุ๊บผอคุณนายพุ่งตัว
อ่า อ่านชื่อไม่ทันเลยครับ
คุณนายจะโผล่แบบ
โอ้
หัวโผล่หัวทิ่มมาเลยอ่ะโอ้อ่านไม่ทันแล้วนะตอนนี้
ไม่ทันไม่ทันเร็วมากเลย
สองตัวแล้ว
มีแต่สองนะครับมีแต่สองทั้งนั้นเลย
ทุกคนครับ
อ่ามีแต่สองทั้งนั้นเลย
ก่อนจะเจอคุณนายทุกคนฟังนะ
อืม
เจ็ดร้อยกิโลเมตร
ครับ
คนสองคนที่ไม่มีวงจรที่เมื่อเจอกันได้
ครับผม
ผอ.หนุ่มจากโรงเรียนต่างจังหวัดที่เขมราช
ครับ
กับนักข่าวสาวที่ช่วยเหลือสังคม สาวสวยและวันนี้เจ็ดร้อยกิโลเมตรจากเขมราชจะโคจรมาเจอที่กรุงเทพเนี่ยมันยากมากครับ
ครับผม
แต่บุพเพครับ
อ่า
ทั้งสองคนมาเจอกัน
เพอาละวาด
และเขาก็อารวาสไม่หยุดคุณนายคงตามผอ.ผอ.ก็ตามคุณนาย เราจะตามติดชีวิตของเขาแล้ววันนี้เขาจะมาในชุดงานเกาหลีเอออ้าวไม่มีใครแก้เลยเหรอ
ต้องให้ไปรับใช่ไหมเนี่ย
ผอ.
ใช่ไหมต้องไปรับนะ
เดินไปรับเดินไปรับนิดนึงเอาล่ะเอ้ยและตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนายผอ
อ่าต้องเดินไปรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปโอ้ยสวยมาก สวยมากตอนนี้ข้างนอกบอกพร้อมเลยของใจเย็นๆ
เดี๋ยว
คุณฟังนะเขายังเด็กทั้งคู่
อ่า ยังเด็กอยู่ครับยังเด็กอยู่ครับ
ให้ ปกติผมจะพูดว่า
อ่า
ให้เวลาเขาไปเรียนหนังสือก่อนแต่ผมจะพูดอย่างนั้นให้เวลาเขาไปสอนหนังสือกันก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
ทุกคนเขายังเด็กมาก
ครับ
ให้เขาไปสอนหนังสือให้เขาไปสร้างโรงเรียน
เนาะ อ่า
อย่าเพิ่งให้เขาคิดเรื่องอื่น
ใช่ผมต้องดูแลโรงเรียนก่อน
อย่าพยายามบอกหอมเลยจูบเลยแต่ทุกคนให้เขาโฟกัสที่การสอนหนังสือและสร้างโรงเรียนก่อน
อ่า
ใช่
ครับ
คุณนายทำไมต้องสวยขนาดนี้
ก็วันนี้เป็นวันพิเศษเนาะตรุษจีนแต่วันนี้เรามาในธีม
ครับ อ่า
เกาหลีเกาหลีเพราะว่า
ครับ
อะไรที่ผอไม่เคยทำเราจะพาทำ
ครับ
ทุกอย่างชอบไหมคะ
อ่าชอบครับชอบ
ชอบกันพาทำ
ตอนกลางวันไปไหนมานะตอนกลางวัน
เดี๋ยวนะชอบกันพาทำหรือชอบคุณนาย
ครับ
เดี๋ยวอะไรนะ
มันต้องอย่างนี้
ถ้าถ้าไม่ชอบจะมาขอนแก่นล่ะครับ
เฮ้ ย
ใช่ไหม
ไม่ไหว
ไอ้
ดู
เฮ้ย
ดูไกลนะครับอุบลน่ะ ครับตื่นตั้งแต่ตีห้ามาเลยเมื่อเช้าน่ะรู้ว่าคุณนายจะมาขอนแก่นมาดักรอเลย
อืม อืม มาดักรอเลยเหรอ
ผม
เดี๋ยวตื่นตั้งแต่ตีห้ามาดักรอ
อ่า ใช่ครับ
นี่ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้ามาแต่งหน้าเพื่อรอมาเจอ โอเคเลยขนาดนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน
จ้างช่างแต่งหน้ากี่โมง
ก็นัดช่างแต่งหน้าตีห้า
เขาก็ตื่นตีห้า
ครับ อ่า
ใช่
ตื่นเช้าเหมือนกันทุกคนมาดักรอเลยอะ
ใช่
ครับ
ใช่ก็บิน
แล้ววันเนี้ย
ก็บินสิบเอ็ดโมงลงเครื่องเที่ยงผอก็มาถึงเที่ยง
อ่า ครับ
เป๊ะเลยแล้วเมื่อคืนก็โพสต์ลอยๆถึงเอ็กไม่ได้โพสต์ถึงผอ
ครับ
พูดว่า
เลย โพสต์ว่าอยากกินหมูยอกับก๋วยจั๊บยวนอุบล
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้ได้กินแล้ว
อ่า
ได้กินแล้ว
ใหญ่ไหมหมูยอบน
ใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน
แท่งใหญ่แท่งใหญ่แท่งยาวใช่ไหม
แท่งแท่งยังไง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยคุณผู้ชมครับ ผมไม่ไหว ว ผอ อร่อยไหมหมูยออุบลอร่อยปะ
อร่อย
แซ่บบ่ครับบอกแซ่บบ่
แซ่บปะ
แซ่บ
อ่า แซ่บแซ่บ
เขาบอกดูเขาเราเขินเนี่ยอยู่ในห้องส่งไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมกดแชร์รัวหัวใจ
เดี๋ยวนะก่อนที่คุณจะกดแชร์คุณกดตะกร้าด้วย
เอออ่ะก่อนจะกดตะกร้าสำหรับใครที่เพิ่งมา
อ่า ครับ
อืม
เม้นสองมาหน่อยเดี๋ยวให้
ผม
เออ
โปรสำหรับคนที่เพิ่งมาดูเม้นสองมาหน่อยเร็ว
ครับผม
เพิ่งมาดูแล้วโอ้โหทุกคนกินมากอ่ะเขาบอกมุกดีได้
เออ ได้ไหม
หมูยออุบล แซ่บหลาย เขา
หมูยอบนแซ่บบ่
แซ่บ
เอ้
ต้องบอกว่าแซ่บหลาย
ย
แซ่บหลาย
อ่ะพูดดิ เอ
อ่าแซ่บ
แซ่บอีหลี
อ
หลายอ่า
เออยืนหนึ่งได้ไหม
ครับ
เออ
ล่ะทั้งใหญ่ทั้งยาว
อ่า
อู้
ไม่
หมายถึง
อู้ อู้
หมายถึง
หมูยอหมูยอ
หมูยอนะคะ
เออ
เออ
เขาบอกกดไปแล้วเขินเลยก็เชียร์เลยอ่ะเบ้นสองมาหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งมา
ครับผม
ตอนนี้ใครที่เพิ่งมาเม้นสองเม้นเม้นสองกันเลยนะอ่ะเม้นสองก็เอาหมูยอแซบ
หมูยอแซ่บ
เอาไอ้หมูทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งแซบโอ้ย เอฟ ซี ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะทุกคนมา
เดี๋ยว
ไง
ขา
วันเนี้ยผอเมื่อกี้ทามือแต่มือไม่ยอมให้พี่เล็กทาหน้าซะดีเขาบอกเขาเก็บหน้าไว้ให้บางคนทาเออ
อ่า
ไม่ปกติก็ทาให้ก่อนนอน อุ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมีพิรุธเดี๋ยวกันผมเคยบอกคุณเด็กทั้งคู่คุณจะมาทาให้กันก่อนนอนไม่ได้
ไม่ก็วันนั้นก็ก็ทาให้ก่อนนอนทาเสร็จ
เขาบอกหายเครียด
ครับ
พอก็ไปนอน
เลยน่ารักดี
อ่า
อะไรนะนอนตอนไหน
ทาเสร็จ พอทาเสร็จ
เออจะทายตาแล้วก็เสร็จอะไรยังไง
ทาเสร็จพอก็ไปนอนก็
เออ เออ
ครับ
คือแยกย้ายกันไปนอน
เออ เออเออเออ
เออเออเอออ่ะเอาก่อนนอน
เออคุณนายก็นอนอยู่บ้านพอก็กลับไปนอนโรงแรม
อ่ะ เอ
อ่
อ
เออคิดอะไรเยอะพวกเธออย่าคิดเยอะ
า อ่า
นี่คิดไปแล้วนะอ่ะลองทาเลยดีกว่า
เออ ไม่วันนี้ทาไปแล้วรอบหนึ่งจะทาอีกเหรอ
ทาอีก
อ่ะอ่ะทามือรอบนี้ทอบรอบนี้ทามือเขาหน้าทาไปแล้วรอแล้ว
อ่ะนะครับ
ครับผม
นี่ตบแป้งไปแล้วทามือดีกว่านะอุ๊ย
กู เขาบอกว่าตอนนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาททุกคนจะ
ตายแล้ว แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงอุ๊ยแหวนคนล็อกมองไว้แล้วค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยตายแล้วแหวนใครคะผอ
แบบง่ายนั่นแหละ
เฮ้ย
อุตส่าห์จะไม่บอก
คุณนาย
คุณนายก็
เขาอุตส่าห์ไม่บอกใครแล้วแล้วใส่แหวนในนิ้ว
ไม่บอกแล้วอุตส่าห์ไม่บอกแล้ว
เดี๋ยวนะ
นางค่ะ
ทุกคนรู้แล้วเหยียบไว้นะอย่าไปบอกใครนะ
เหยียบไว้อันนี้สัญญา
ไม่
ถ้า
นะ
เหยียบ
อุตส่าห์ว่า
ไม่
บอกแล้วนะ
ทุกคนพันกว่าคนในนี้นะคะ
ไม่บอกคนอื่นแล้ว อ่า
อย่าไปบอกใครรู้แล้วเหยียบห้ามแคปห้ามดูดคลิปเด็ดขาดนะคะเหยียบไว้เลยสัญญาได้ไหมสัญญาได้ไหมคะว่าจะไม่บอกใครว่า
อันนี้ต้องสัญญานะอันนี้สัญญาเป็นสัญญา ห้ามหลุด
ห้ามหลุดนะอย่าไปบอกใครว่าเนี่ยแหวนคุณนายอย่าเด็ดขาดนะสัญญาได้ไหมคะ
เขาบอกทางประเทศ
สัญญาได้ไหมคะว่าไม่บอกใคร
เอาสัญญาเป็นสัญญามา
สัญญา
ไม่บอกไม่บอก
พี่ว่าสัญญามาหน่อยค่ะว่าสัญญาจะไม่บอกใคร
แชร์ไปละแชร์ไปละ
ห้ามห้ามแชร์ค่ะสัญญาได้ไหมคะจะไม่บอกใคร
ไม่บอกไม่บอก
เออไม่บอกไม่บอกเนาะสัญญาเนาะ
แหวนคุณนาย
อเล็ก
เออ
นิ้วอะไร
อเล็กอุตส่าห์ปิดเงียบไปแล้วนะ
เออสัญญาเห็นไหมเนี่ย
ยังมาถามอีกเลย
เนี่ยเขาสัญญาเขาไม่บอกหรอก
นิ้วนางเมื่อก่อน
ข้าง
แมวนางเนี่ยเนี่ยทุกคน
เมื่อก่อนไม่มี
ข้างอะไร
ข้างซ้าย
เฮ้ ย
ล็อกมองไว้เรียบร้อยค่ะใครจะมองจะมาเนี่ยไม่ได้นะคะดิฉันจองไว้แล้วค่ะ
โอ้ย
นะคะ
ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไปไหนไม่ได้ทุกค น
เขาสัญญาว่าจะบอกใคร
ตายละ
ห้ามไปบอกใครนะคะ เพราะว่าโน้ตบอกว่าเธอรถไฟขบวนสุดท้ายแล้ว
อ่
อ่า
นะคะ
า
เธอต้องแบบเบิกตรง
บอสโน้ตกระซิบว่าถ้าวันไหนนิกกี้แต่งงานให้สินสอดเจ้าบ่าวเท่าไหร่
ครับ
สิบล้าน
เฮ้
เออ
ย
เพื่อนนะคะกลัวว่าเพื่อนไม่มีผัวนะคะ บอกว่าสิบล้านเอาไปเลยเพื่อนนะคะ
บอสโน้ตเป็นเจ้าของร้านมานิตที่ขอนแก่นเป็นเจ้าของ
เป็นเป็นเจ้าของร้านเค
โรงพยาบาลเข็มแล้วก็
เคเอ็ม เป็นเจ้าของคลินิกกรวินทั่วประเทศ และก็รณพีก็
อ่า
ก็รักนิกกี้มาก
เจ้าของ และเจ้าของธุรกิจมากมาย เป็นเพื่อนสนิทนิกกี้ค่ะพ่อใหญ่โน้ตนะคะนางบอกว่ายายเอาไปเหอะผัวสุดท้ายนะคะ
ครับ อืม
<laughs> ใครจะ
<laughs> นางนางกลัวไม่มีผัวค่ะ
จะมีใครเป็นผู้ชายที่โชคดีหรือเปล่า
ใช่รุ่นเราไม่ต้องรอ